นะครับห้าบาทเท่านั้นนะครับเป็น เอ็ม พี สาม สามารถโหลดเพลงให้ของน้องๆเข้าไปได้นะครับ
ต่อเลยบาทนึงไม่ได้เหรอ
ที่
ไหนไหนก็ไหนไหน
สีเขียวด้วย
อุ้ยน่าจะมาตอนครบแล้วครบรอบปีแรกเนอะ บาทเดียวเอง
ครับถ้าครบรอบปีแรกตอนนั้นก็คือ น้อง น้องออฟนี่เขาเพิ่งแค่เพิ่งได้แชมป์ใช่ไหม
อ่าใช่
ปีแรกแต่นี่มาผ่านมาสี่ปีแล้วนะครับ
ย้ำ
โอเค
ตอนนั้นยังไม่เป็นแฟนกับพี่กุ้งเลย
อ่า
ออฟอย่าทำแบบนี้ ไม่อยากเป็นมีข่าวกับพี่ชอตนะ
เราก็พาดพิงไปถึงเขาได้ โอเคครับเราเชิญให้น้องๆจับรายชื่อดีกว่าสักคนละหนึ่งท่านนะอ่านชื่อเลยนะครับน้องออฟก่อนคนแรกให้เกียรติผู้ ไม่ใช่ ผู้ที่ดูหน้าเด็กที่สุด
อ้าว ไปแล้ว
มีการด่าให้แอปแกแล้ว ครับประกาศชื่อเลยครับ เดี๋ยวขอคนที่ประกาศชื่อนะครับเตรียมเงินไว้หน่อยนะห้าบาทนะครับ
ผู้โชคดีครับ คุณพรทิพย์ไพบูลย์วัฒนชัย
อ้าวมาเลยมาเลยนะครับเดี๋ยวน้องออฟมอบให้เลยดีกว่าแล้วก็อีกคนหนึ่งครับน้องจิว อ่าเกินนะครับสวยเลยนะครับอันนี้ อ่ะ
สอน คุณมาริวันครับ
เออ
มาริวานมาเลยครับมาเลยทั้งสองท่านนะครับให้น้องเป็นคนมอบเตรียมไว้ห้าบาทคนละห้าบาทนะครับเดี๋ยวมอบให้น้องหน่อย ให้น้องมอบให้นะครับจะได้ถ่ายภาพ อ่านับหนึ่งถึงห้าครับรีบหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดสิทธิ์นะครับ เอาไม่ได้แล้วเราต้องดูอายุของผู้ที่พี่แดงพี่แดงนะครับพี่แดงกับพี่ เชิญเลยครับพี่มาริวันทางด้านนี้นะครับพี่พรทิพย์ทางด้านนี้นะครับคนละหนึ่ง มอบเลยครับ
อ๋อมอบเลย
เอ่อพี่แดงหยิบสักนิดนะครับรังเกียจน้องหน่อยครับ อ่าทีนี้ถ่ายทีละคู่ครับเก็บไว้ทีละคู่แล้วกันให้พี่ออฟก่อนให้พี่ออฟกับพี่พรทิพย์ก่อน น้องแอนเดี๋ยวตามเก็บเงินด้วยนะห้าบาทลูก
พวงมาลัยในคล้องไม่วาง
โอเคเชิญเลยครับ
เอาออกเท่าไหร่มันก็ไม่หมดเลยนะ
อันนี้อันนี้นะ
อ่ะ บ้าง
โอเคนะครับพร้อมไหมครับ เอาแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนครับขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับน้องๆสองคนแล้วก็พี่ที่ได้รับของรางวัลถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งครับ พี่แดงอีกรอบหนึ่งพี่ออฟครับเชิญครับ เชิญครับ พี่วิลลี่รบกวนครับเชิญครับผม นะครับพี่วิลลี่เป็นเจ้าของที่นี่นะครับยังไงตบมือหน่อยสิครับจะได้มีส่วนลดนะครับ
ขยับไปนิดได้ไหมขยับครับผม
นะครับที่ชิดกันนิดหนึ่ง
นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับ โอเคครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเรา